สวัสดีครับฟูจิครับปัจจุบันนี้มีปัญหานี่ครับผมบางมากขึ้นครับผู้คนรวมถึงวัยรุ่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมบางมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับก็เพราะว่าเรามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างทำให้เราผมบางครับเราจะแก้ไขไงไปดูให้ดูกัน
ปัจจุบันผู้คนมีปัญหาผมบางมากขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิง โดยเฉพาะวัย 20 จะกังวลถึง 71% เลยครับ วัย 30 จะมีการกังวลถึง 56.8%
และถ้าคุณรู้วิธีการรักษาจะทำให้ผมมีโอกาสหายบางได้ครับ
และผมที่หยิกหยอยก็สามารถกลับมาเป็นผมที่ตรงและก็สวยงามได้ครับ นี่คือรูปร่างของผม และนี่ก็คือเปลือกผมนะครับ เปลือกผมจะซ้อนกันอย่างหนาแน่น แต่ถ้าผมเสียเกล็ดผมก็จะเปิดออกแบบนี้ครับ และรูที่อยู่ในผมนี้จะเริ่มมีจุดๆๆมากขึ้นเป็นผมพรุน เคยได้ยินคำว่าผมพรุนไหมครับ ถึงเวลาตอนนั้นน้ำหรือไอน้ำก็จะเพิ่มขึ้น และก็มีรูเพิ่มขึ้นแบบนี้ครับ คนที่ผมสวยแบบนี้จะมีเส้นผมที่หนาแน่นและตรง และไม่ค่อยมีเกล็ดที่บานออก จะทำให้แสงโดนผมแล้วสะท้อนเด้งออกมาทำให้ดูเงางาม และสำหรับคนที่ผมเสียผมหยิกลักษณะเส้นผมข้างในจะเป็นกลวงมีรูเยอะแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ เวลาโดนแสงมันก็จะสะท้อนกระจายไปหลายทิศหลายทางทำให้ดูไม่สวย ดูเหมือนไม่มีความเงางาม ดูแก่ลง 6 ปี ผมที่มีเกล็ดเยอะและมีรูขนเยอะจะทำให้ขาดง่ายครับ
พฤติกรรมแสกผมพฤติกรรมแต่งผมคุณทำผมทรงเดิมๆอยู่หรือเปล่าถ้าทำทรงผมเดิมๆจะทำให้ผมบางผมร่วงได้นะครับเฮ้อเกี่ยวข้องด้วยครับอย่าแสกผมอย่าแต่งผมทรงเดิมครับดูต่อ
ถ้าคุณทำทรงผมเดิมตรงนี้จะโดนรังสีทุกวันทุกวันทุกวันจากแสงแดดนี่คือหนังหัว เมื่อหนังหัวโดนรังสีโดนแสงแดดทุกวันก็จะเกิดการอักเสบแบบนี้ครับทำให้ผมมีโอกาสหลุดง่าย
ทำให้ผมมีโอกาสผมร่วงหรือผมบางได้นะครับอย่าแสกข้างเดียวเป็นเวลานานๆนะครับถ้าคุณแสกด้านนี้ 1% ด้านนี้ 90% เปลี่ยนจากด้านนี้ 1% ด้านนี้เป็น 90% 1 ต่อ 9 หรือครึ่งๆหรืออะไรลองเปลี่ยนดูครับ
จากเธอคนนี้แสกกลางเปลี่ยนจากแสกกลางมาเปลี่ยนเป็นแสกข้างต่างกันแค่1 มิลก็ยังถือว่าช่วยได้
ข้อควรระวังข้อที่2
ถ้าคุณรัดผมแบบนี้อยู่เป็นเวลานานๆ เส้นผมจะถูกดึงไปแบบนี้ จะทำให้เกิดโอกาสผมร่วงได้ ควรจะเปลี่ยนตำแหน่งผูกเส้นผมจากข้างบนมาเป็นด้านล่างลงมา ก็ถือว่ายังดีอยู่ ให้เปลี่ยนตำแหน่งการผูกผม
ยังไม่หมดนะครับจริงๆแล้วจะพูดถึงเรื่องอุณหภูมิน้ำในการสระหรือวิธีการสระใช้นิ้วเกาแบบไหนจะทำให้ล้างผมได้ดีกว่าควรจะสระวันละกี่ครั้งหรือสระวันเว้นวันอันไหนกันแน่สระวันเว้นวันไม่ใช่นะครับต้องสระทุกวันแต่วันนี้นะครับให้เพื่อนๆจำไว้2ข้อก่อนนะครับอย่าไว้ทรงผมเดิมเพราะจะทำให้โดนรังสีแล้วก็ให้กดเหมือนเดิมอย่างนี้ไม่ดีนะครับให้เปลี่ยนทรงผมบ้างและที่2ก็คือเวลาเราผูกผมอย่าผูกที่เดิมให้เปลี่ยนตำแหน่งการผูกผมบ้างนะครับฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆครับเพราะข้อมูลพวกนี้ไม่ค่อยมีเรียนสอนในมหาลัยหรือที่โรงเรียนต่างๆนะครับเรื่องการกินกินยังไงการสระผมสระยังไงวิธีการสระมีการสระจากข้างล่างขึ้นบนไม่ใช่บนลงล่างเป็นยังไงดูต่อนะครับบ๊ายบาย